ถอาไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผมนะเอ้าทำไมไม่มีสิทธิ์อ่ะผมมีเรื่อยเป็นหลักฐานรูปผมไงมนะเอาคุณพูดมาพูดเดี๋ยวพูดเฮ้ยคุณพูดมาเลยถ่ายรูปผมไม่ได้นะเฮ้ยผมไม่ได้วเอยผมถ่ายวีดีโอทะผไมใช่ไงเอาคุณแจ้งข้อหามาสิพี่พี่ทำอะไรเมื่อกี้พี่ทำอะไรมาเป็นพยานนะแซงมาใช่ไหมไปแซงผมกับรถเนี่ยเออกับรถจับแล้วไหมของผมไม่ไล่ของแซงผิดเหรอแเฉียวพี่เอาพูดมาเลยเสียเวลารถผมมีเวลาลง GPS ผมทำงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่างฟรไม่ไม่ต้องามา มีแจ้งข้อหามามีแจ้งข้อหามาคุทไอะไรทำไมทำไมเาแจ้งข้อหามาเร็วแจ้งข้อหามาแจ้งสวยอางนี้เลยสข้อหามาแจ้งไหมครับาานี่ลนี่บ้องยร่นี้้องรถตรงนี้นนามาเลยมา,าผิดมาตาไหนมามาคุยกันมา พี่พี่ผมผิดมาตาไหนอแซงผิดมาตาไหนผมถามแซงผิดมาเมตาไหนอะไรนะแซงผิดมาตาไหนขอดูใบขับมีผหน่อยอ่าไขี่ผมมีรถผมเป็นระบบดีทีซีมันต้องใช้เบอร์ขี่รูดอยู่แล้วใหห้ผมดูน่อยอ่าผมผมถามแซงผมผิดมาตาไหนสามหรบอกว่าสามห้าถูกสามห้าอามีกี่วักครับพี่ถ้าพี่พูดมาสามห้ามีกี่วักสามห้ามีกี่วักพี่ เราคุยกังเราแจ้งข้อหาแล้วห่อตำรวจตีนักงชัยนะครับผมอขอสแสดงวิญญาณผีครับครับนี่ครับเป็นญาติผีครับขอขอถามแม่พี่แจ้งข้อหาผมมาก่อนมาตาสามห้ามาตาสามห้า,า,มา,า,หามันว่าไงพี่<อ>มาตาสามห้าว่าไงครับ<อ>มาตาสามห้าว่าไงครับอยัดมาพี่มาเลยผมจะแจ้งข้อหามาตา148มาตา157ด้วยตำรวจหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยเอาเลยเอาเลยเขียนชื่อขอโทษแล้วพี่ขอดูชื่อหน่อย ชื่อหน่อยครับเต็มที่เลยครับผมโอเคครับนัทชัยครับฝันเมืองดมขี่นี่ครับได้ขี่ผมน,นี่ยดูครับพี่ผมไม่ดีไม่ได้หรอกเพราะผมระบบ DTC ผมต้องใช้ไปขี่รูดอาผิดมาตาสามาแล้วมาตาสามห้ามันแค่ว่าอะไรไม่ชี้เอขอ่าทางซ้ายแล้ทำไมผมแซงมันผิเดเหรอมีมาตราไหนห้ามแซงขวาวะถูกไหมพ,พี่มีมาตราไหนห้ามแซงขวาครับ ผมใช้ตามมาตาสิผมใช้ตามมาตาสา34สวรรสองวรรค2งมลิบิีี่้5<ะ>ตามกฎหมายถูกต้องไหมพี่มาตา2ิสีให้แซงขวาถูกไหมครับไม่ถูกไม่ถูกได้ไงอ่ะมีมาตราไหนครับแซงขวาต้อดาวพี่มีมาตราไหน,น,าาไหนครับมาแซงขวาพดคิดถึงในทางหลวงเส้นนี้นจริงๆผมไม่ค่อยได้เว่งครับเส้นนู้นเยเขาเขาไม่เขาไม่จับรถผมเลยครับผม เอามาเลยอ่ะแจ้งมามาตาสามาพี่เขียนไปก่อนเขียนมาตาเลยี๋ยวผมให้บบเบ็เคเขียนเลยพ่เขียนช,ะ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 ชะัดชัดชัดจะได้เลยเอามาตา,า<ม>ไปให้เด็กไปโอ้หน,น,นี่อะพี่โอ้ถ่ายกล้องเดี๋ยวลงอยู่แชร์ไปเลยลลลเฟ<ส>ซเฟือเตี่ยว<ม>โอ้กระจายพม่ครับผม่ะดูครับเขียนว่าไงพี่เขียนว่าไงเนี่ยข้อหาอะไรเนี่ยเฮ้ยดูข้อหาองด็พี่พี่อย่าอายัดมั่วนะ ไหนพี่ขอหาครับอ่อขอหาพี่อะไรพี่จะที่เดือนนี้อะไรไม่รู้กอายผน,นไม่ต้องอายพี่ไม่าอายเลยไม่ตอายเครับเอาชัดๆจะจะแม่จะมาตาสามา มาตาสามห้าเหรอผมใช้ตามตา 34, 2, 4, ตม,มาตาสามสี่นะเนี่ยวักสองโมลที่สี่ที่ห้าใช้เทอมถูกกฎหมายแป๊ะเลยนะเนี่ยแล้วคุณมามาตาสามห้าอย่างเดียวเลยครับจริงเหรอครับอ่าผมดูข้อหาก่อนครับดูข้อหาก่อนผมดูข้อหาก่อนอะไรไม่ใช่กบทางซ้ายได้ไงก็ผมแซงขึ้นมาฮะชื่ออะไรครับผมแซงขึ้นมาชื่ออะไรครับเอาผมแซงขึ้นมาพี่พเอาๆใช่ไหมเอาก็เอาอดูชื่อดูชื่อผู้จับก่อนแลใช้ ไหนพี่ตีนัทหรใช่หรือเลิทนะไหนไหนนัทครับทำไมนัดอย่างเดียวอ่ะไหนนัทถ้คุณพี่ไปไหนอ่ะเดี๋ยวนี้อะไรแล้วเนี่ยคุณอ๋อเออันเรืองลิทโอเคครับแสดงมาขี่ครับอันนี้ครับผมแสดงเลยนี่ครับเรียกเก็บเรียกเก็บเป็นไงอ่ะมุ้งเก็บผมใช้ระบบดีดีซีพี่เนี่ยง่านมาตายแล้วสามแปดเป็นสามารถยึดเลยขี่ก็ได้เป็นเตือนก็ได้พี่ก็รู้แล้วผมใช้ดีดีซีในการลู่อันนี้ครับที่ดูได้ พี่เรียกเก็บเพรนผมกู้แจ้งเขาอาหารร้านราพี่เป็ขี่เป็นสาระส่วนบุคคลนะไม่ต้องสินส่วนบุคคลนะพี่แจ้งเลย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 ครับสินส่วนบุคคลนะครับแจ้งเลยผมเรียกเก็บมาได้ได้เราพี่ทำเงินได้เลยเขาจะแจ้งมงพักเลยนะครับผมครับผมผิดอ่ะเอาไปเลยรอพี่คนคิดถึงเลยการับการหนึ่ผมเห็นพี่จับกันจังเลยสองสามวันแล้วอ่ะเหมือนไม่มีจังหวะเฉย ถูไหมครับไม่ลงลจะต่อยผมเรอครับพี่นีมีก้องนี่ถ่ายผมเลยถ่ายหนยก็ได้หรอไ้เลืองอายหรอครับอะไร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 ครับตรงนั้นนั้